ก็ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนจากจังหวัดอุดรธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอหนองแสง ผมนายทวีชินรงค์ในอำเภอหนองแสงครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับ ท่านเข้าสู่บรรยากาศของ โครงการ วิ่ง มินิมาราธอนภูฝอยลมครั้งที่เก้านะครับซึ่ง เราก็จัดมาเป็นประจำ ทุกปีปีนี้ก็เป็นครั้งที่เก้า ภูฝอยลมตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี นะครับเข้าสู่ในช่วงนี้ก็คือเป็นเทศกาล การท่องเที่ยวนะครับอากาศกำลัง เย็น สบายเหมาะสำหรับการมา พักผ่อนนะครับมากับครอบครัวหรือมากับ เพื่อนฝูงนะครับมาพักผ่อนที่ภูฝอยลมซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ของจังหวัดอุดรธานีและก็ของอำเภอหนองแสง ในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็ เป็น ประเพณีของเราครับแทบว่าเป็นงานประเพณีวิ่งภูฝอยลมไปแล้วนะครับเพราะครั้งที่เก้า นะครับมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง ปีนี้ทางโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษานะครับเป็นเจ้าภาพดำเนินการ โดยมีทางโครงการ ศิลปูห้อมนะครับเป็น ผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนการ ดำเนินการนะครับ ก็คิดว่าการท่องเที่ยวปีนี้ การจัดการวิ่งปีนี้คงจะเป็นการ ได้มีส่วนส่งเสริมการท่องเที่ยวภูฝอยลมให้ ทุกท่านได้รู้จัก อำเภอหนองแสงรู้จัก ภูฝอยลมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาสัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆในช่วง เทศกาล ปีใหม่นะครับซึ่งปีนี้จัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็อยู่ในช่วงที่ กำลังเขาดาวนะครับเขาดาว ช่วงปีใหม่นะครับ เทศกาลปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านก็ นักวิ่งหรือท่านที่ต้องการพาครอบครัวมาพักผ่อนก็ มาได้ในวันนั้นนะครับมา ท่องเที่ยวมาพักผ่อนด้วยมาออกกำลังกายด้วยซึ่งจะเป็น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัว นะครับในครอบครัวหรือในเพื่อนฝูง ที่จะมาร่วมกัน ออกกำลังกาย ได้สร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นมาอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับก็คงจะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ บรรยากาศของการจัดวิ่ง มินิมาราธอนภูฝอยลมครั้งที่เก้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
เรียนท่านทวีชินรงค์นะครับ ท่านนายอำเภอหนองแสงหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชนและก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมว่าที่ร้อยตรีสุภชาสุวรรณบุตรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาในนามของ ผู้จัด นะครับในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพภูฝอยลมมินิมาราธอนครั้งที่เก้าครั้งนี้นะครับซึ่งการจัด งานเดินวิ่งภูฝอยลมมินิมาราธอนครั้งที่เก้านะครับเรามีวัตถุประสงค์ หลักๆอยู่สองข้อนะครับก็คือหนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับของอำเภอหนองแสงและก็ส่งเสริมสุขภาพ พลานามัยหรือสุขภาพร่างกายให้ชาวอำเภอหนองแสงและก็ประชาชนทั่วไปที่เข้าร่วมกิจกรรมให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ข้อที่สองก็คือเพื่อ สนับสนุนกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนนะครับของโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษานะครับซึ่งในนามของผู้จัดในก็ได้รับการสนับสนุนจาก ท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับของอำเภอหนองแสงนะครับทุกส่วนราชการนะครับแล้วก็ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เป็นกิจการจัดกิจกรรมที่เป็นภาพรวมของชาวอำเภอหนองแสงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ ชาวอำเภอหนองแสงทุกคนนะครับมีส่วนร่วม แล้วก็การจัดครั้งนี้นะครับเราก็ได้การสนับสนุนจาก โครงการสินบุห้อมหรือถ้าปตทสผนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลทับกุงแล้วก็จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทุก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอหนองแสงนะครับเราได้ ในการจัดนะครับเรามีมาตรการนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับโอกาสนี้เราก็จะมีท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่จะ มาพูดหรือแถลงข่าวนะครับต่อสื่อมวลชนในเรื่องของมาตรการที่เราจะ จัดงานนะครับเรามีมาตรการที่เข้มงวดหรือเข้มข้นในการป้องกันการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งนี้ครับกราบเรียนเชิญท่านจักรพงศ์ศรีราชนะครับสาธารณสุขอำเภอหนองแสงครับเรียนเชิญครับ
ครับผมเรียนท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมนายจักรพงศ์ศรีราชนะครับสาธารณสุขอำเภอหนองแสงนะครับ วันนี้นะครับมาร่วมแถลงข่าวนะครับ จากที่ท่านผอ.ได้เกริ่นนำไปแล้วว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ ซึ่ง มาตรการการควบคุมป้องกันนะครับ ด่านแรกนะครับถ้าท่านเข้ามาในเขตอุทยานนะครับ วันแรกนะครับก็จะมี ทีมงานของกรมอุทยานนะครับคัดกรองวัดไข้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนในแอปไทยชนะนะครับ ส่วนที่สองนะครับก่อนที่ท่านจะเข้าจุดสตาร์ทนะครับสำหรับนักวิ่งจะเข้าจุดสตาร์ทนะครับจะมีบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับคัดกรองอีกรอบนึงก็คือหมายว่าเราถือว่าเป็นการคัดกรองสองครั้งนะครับ ส่วนที่สองที่เกี่ยวข้องก็คือระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ ระบบการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยในการครั้งนี้เราจัดเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับก็ มีประสบการณ์นะครับนักวิ่งมั่นใจได้ว่าเราวางระบบไว้ค่อนข้างดีนะครับ มีจุดนะครับปฐมพยาบาลจุดการแพทย์ฉุกเฉินเป็นระยะทางนะครับตลอดการวิ่งนะครับนอกจากนั้นนะครับทางบุคลากรทางแพทย์และการสาธารณสุขนะครับก็จะร่วมวิ่งด้วยนะครับหมายความว่าในกลุ่มนักวิ่งนั้นก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์ ที่จะร่วมวิ่งนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ใดๆนะครับก็ถึงสามารถเข้าถึงได้ทันท่วงทีครับขอบคุณครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านจักรพงศ์ศรีราชนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอหนองแสงนะครับซึ่ง ท่านก็ จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บุคลากรแล้วก็เครื่องมือแล้วก็ยานพาหนะทางการแพทย์นะครับแล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเจ้าของพื้นที่นะครับที่เรา มาจัดในกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพภูฝอยลมมินิมาราธอนครั้งที่เก้านะครับก็คือท่านสักกะนะครับสิริวัฒนการนะครับท่านเป็นหัวหน้าโครงการท่องเที่ยวเชิง นิเวศภูฝอยลมนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้อง <coughs> สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีแล้วก็นักวิ่งทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางอำเภอหนองแสงนะครับแล้วก็โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษานะครับที่ได้จัดกิจกรรมวิ่งในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะครับทางโครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูไฟลมนะครับก็ได้จัดเตรียมนะครับสถานที่นะครับไว้รองรับนักวิ่งรวมถึงนักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะครับที่จะมาขึ้นมาในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเราก็ได้จัดเตรียมสถานที่ต่างๆว่าจะเป็นที่พักนะครับแต่รู้สึกบ้านตรงนี้วันที่คืนวันที่ยี่สิบหก น่าจะเกือบเต็มแล้วนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของเต็นท์นะครับนักวิ่งนักท่องเที่ยวสามารถนำเต็นท์ขึ้นมาพักผ่อนได้ด้านบนนะครับหรือจะมาหาด้านบนนี้ก็ได้นะครับสำหรับ ที่พักของนักวิ่งนะครับเราจัดเตรียมไว้ให้ที่บริเวณค่ายเยาวชนพิทักษ์ไพรนะครับจะเป็นสัดส่วนของนักวิ่งโดยโดยเฉพาะนะครับเพื่อกันไว้ไม่ให้ปะปนกับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับก็เรียนฝากไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปด้วยนะครับขึ้นมาก็ฝากเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับต้อนรับนักวิ่งนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็จะได้วิ่งกันนอนกันพักผ่อนด้วยความสงบนะครับและตื่นมาจะได้มีแรงสดใสในการวิ่ง นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับส่วนเรื่องกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเรื่องดอกไม้ต่างๆก็เรียนเชิญท่านผอ.ปัญญานะครับ
ครับขอบคุณท่าน หัวหน้าสกะนะครับสิริวัฒนาการนะครับท่านหัวหน้าโครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูไฟลมนะครับต่อไปก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับท่านก็เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับร่วมที่เราจะมีส่วนร่วมในการจัดงานเดินวิ่งครั้งนี้นะครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าปัญญาติดมานะครับหัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์นะครับภูไฟลมหกสิบพรรษามหาราชินีครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับเรียนท่านนายอำเภอและก็หัวหน้าส่วนและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็สำหรับสวนพฤกษศาสตร์ภูมิลมนั้นเราได้ ขออนุญาตทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการจัด วิ่งมาราธอนซึ่งท่านอธิบดี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้อนุญาตให้จัดงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ดำเนินการตามมาตรการการป้องกัน การแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นนะครับซึ่งเราการการเข้ามาในพื้นที่ของเราก็จะมีการคัดคัดกรองนักท่องเที่ยวนะครับ และนักวิ่งทุกท่านนะครับที่เข้ามาในพื้นที่เราก็ตอนนี้เราต้องใช้แอปชัยชนะนะครับตอนนี้เราเพิ่ม capacity ในการรองรับได้ ถึงเพิ่มเป็น สามพัน คนนะครับสำหรับช่วงเทศกาลท่องเที่ยวปกติจะอยู่ที่ พัน คนนะครับตอนนี้ขยายเป็น สามพัน คนซึ่ง จากการที่นักท่องเที่ยวที่มาพักค้างคืน เสาร์ที่แล้วนี่ก็อยู่ประมาณ แปดร้อย แปดร้อย คนนะครับก็ สำหรับห้องน้ำห้องน้ำในการบริการก็สามารถบริการได้อย่างอย่างทั่วถึงนะครับไม่มีปัญหาอย่างใดนะครับ แล้วก็ สำหรับ ของของสวนพฤกษศาสตร์ภูมิลมก็จะมี รับผิดชอบในการตกแต่งสถานที่ให้มีความสวยงามตอนนี้เราก็ลงดอกไม้ได้บางบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็ให้ให้ชุมชนนะครับชุมชนในรอบๆของอำเภอหนองแสงชุมชนทับกุงนะครับก็ดำเนินการเพาะไม้ดอกเมืองหนาวนะครับสำหรับตกแต่งสถานที่เรียบร้อยแล้วครับก็เราก็จะจัดเตรียม งบประมาณสำหรับการอุดหนุนชาวบ้านนะครับ ที่จะมาเพาะไม้ดอกและสนับสนุนการท่องเที่ยวก็ สามารถนักท่องเที่ยวที่นอกจากมาวิ่งได้เพื่อสุขภาพแล้วก็สามารถที่จะมาถ่ายภาพ บรรยากาศความสวยงามของไม้ดอกเมืองหนาวของสวนพฤกษศาสตร์ภูมิลมได้ อย่างเต็มที่ครับในช่วงช่วงที่มาวิ่งครับก็เป็นการโปรโมทโปรโมทสถานที่ก่อนที่จะถึงปีใหม่นะครับปีใหม่ก็จะมีการจัดไม้ดอกเมืองหนาวแล้วก็จะมี งานที่จังหวัดอุดรธานีได้สนับสนุนงบประมาณของเรา สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับในการจัด งานโครงการ ไม้ดอกนานาชาติภูไฟลมครั้งที่หนึ่งนะครับก็จะมีการจัดงานช่วงหลังปีใหม่ก็คงจะสามารถที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของ จังหวัดอุดรของภูไฟลมของอำเภอหนองแสงและสร้างรายได้ให้กับชุมชน และก็ ชาวจังหวัดอุดรได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับหัวหน้าปัญญาติมานะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมรายละเอียดในการ รับสมัครนะครับตอนนี้เราวันที่จัดกิจกรรมก็คือวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งประธานในพิธีในการเปิดก็คือเราเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับที่จะมาเป็นประธานนะครับแล้วก็การรับสมัครของเราก็รับสมัครผ่านระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็สามารถสมัครได้ที่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษานะครับตอนนี้เราก็ก็ก็รับสมัครอยู่นะครับแล้วก็มีการออกบูธในการรับสมัครนะครับ อตอนนี้เราจะออกบูธก็คือสองวันเหลือสองวันที่หนองประจักษ์ก็คือวันที่เก้าเย็นวันที่เก้านะครับธันวาคมแล้วก็ เย็นวันที่สิบแปดธันวาคมหลังจากนั้นเราก็จะปิดในการรับสมัครนะครับซึ่งตอนนี้ยอดผู้สมัครก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับที่ที่สมัครมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้แล้วนะครับผ่านทั้งระบบออนไลน์แล้วก็ผ่านทั้ง สมัครโดยตรงที่โรงเรียนหรือสมัครที่บูธที่เราออกบูธในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับซึ่งการ วิ่งเรามีสองระยะนะครับก็คือวิ่งระยะ ห้าจุดห้า กิโลเมตรแล้วก็ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับจุดสตาร์ทและเส้นชัยนะครับเราใช้ที่บนภูไฟลมของเรานะครับในการกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านทวีชินรงค์ท่านนายอำเภอหนองแสงครับ
สมัครออนไลน์สมัครออนไลน์สมัครยังไงมีมีมี แอปแอปออนไลน์นะครับสมัครยังไง แอปออนไลน์เนี่ยประกาศได้
นะครับการสมัครนะครับผ่านระบบออนไลน์เรามีเข้าไปในเพจของ วิ่งภูไฟลมมินิมาราธอนครั้งที่เก้านะครับมีเรามีเพจอยู่นะครับสมัครผ่านระบบออนไลน์ก็เข้าไปในเพจนี้ก็ได้ หรือนะครับเรามี คิว คิว อาร์ Code นะครับในการรับสมัครนะครับ ซึ่งในตรงนี้เราก็สามารถยิงผ่านระบบ คิว อาร์ Code ในเพจของ กิจกรรมเดินวิ่งภูไฟลมมินิมาราธอนครั้งที่เก้าได้ครับท่านเข้าไปดูในเพจได้นะครับครับ
ครับก็ คงจะได้ทราบรายละเอียดนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญชวน ทุกท่านนะครับผู้ฟังอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็น ในจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือผู้ที่ มีความสนใจในการออกกำลังกายนะครับ มาสร้างความภูมิใจ ร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนมาสร้างความภูมิใจในครั้งหนึ่งซึ่งท่านได้มาร่วมงานเดินวิ่ง เพื่อสุขภาพภูฝอยลม มินิมาราธอนครั้งที่เก้านะครับ ก็เลือกได้ตั้งแต่ ห้า จุดห้า กิโลเมตร หรือ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ตามปรารถนาคือไม่ต้องหวังรางวัลอะไรก็ได้นะครับ ผู้สมัครก็ หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหวังรางวัล หวังว่าได้มาร่วมออกกำลังกายได้มาสร้างความภูมิใจ ร่วมกันในโอกาสครั้งหนึ่ง ครั้งที่เก้านะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเลขก็สวยด้วยนะครับ เลขเก้าเป็นเลขมงคลนะครับ ก็มาร่วมใจกันนะครับ ก็เชิญชวน ทุกท่านนะครับที่ได้พบ เห็นสื่อประกาศนี้นะครับ ก็มาร่วมกัน ยังไม่หมดเวลาสมัครนะครับ ยังรับสมัครได้อยู่นะครับ ก็ทั้งทางเพจออนไลน์ แล้วก็ทาง บูธที่จะออกไปอีกสองครั้งนะครับ ตามที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนนะครับ ท่านสื่อมวลชนที่มา ที่มามี คำถามไหมครับ
ไอ้เรื่องความปลอดภัยของคนที่จะมาวิ่ง หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่มาพักกางเต็นท์เรามีมาตรการอะไรเหมือนกันนะครับ
จากการที่เราได้ประชุมกัน ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในทักซ้อมนี่ก็คือ กลางคืนเนี่ยเราก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แล้วก็ทางกำลังกำลังของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น โครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูฝอยลม โครงการ สวนพฤกษศาสตร์ภูฝอยลม หกสิบพรรษามาราชินี แล้วก็ สถานีควบคุมไฟป่านะครับ จะมีกำลังเจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกดูแลทั้งคืน แล้วก็เราจะตั้งกองในการร่วมนะครับ กองการร่วมรักษาความ ปลอดภัยก็ดูแลความสงบเรียบร้อยในในการมาพักเพื่อรอ ที่จะวิ่งเนี่ยสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวทั้งที่เป็นนักกีฬานะครับ ได้มา ได้มีความปลอดภัยนะครับ นอกจากนั้นทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ สถานีตำรวจภูธรหนองแสงก็ได้ประสานงาน ในการรักษาความปลอดภัยคิดว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลปีใหม่ ซึ่งเราก็จะวางมาตรการในการ บริการและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง นักท่องเที่ยวที่มาอยู่แล้วเป็นประจำทุกปีนะครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตเสริมนะครับของทางภูไฟลมเราปกติช่วงเทศกาลแล้วก็มีศูนย์ดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับโดยการสนธิกำลังร่วมกับหน่วยงานทั้งหมดบนภูไฟลมแล้วก็ของสถานีตำรวจตามที่ท่านนายอำเภอได้เรียนไปนะครับก็ขอฝากนักวิ่งด้วยนะครับบริเวณพื้นที่อย่างนี้นะครับเป็นบริเวณพื้นที่ภูเขาสูงชันนะครับการวิ่งเราไม่ได้วิ่งทางราบนะครับเราวิ่งสตาร์ทจากด้านบนแล้ววิ่งลงภู นะครับแล้วกลับตัวมาเข้าเส้นชัยข้างบนภูไฟลมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตามที่ท่านเคยซ้อมมานะครับอาจจะเป็นทางราบนะครับแล้วก็ ด้านบนภูภูมิอากาศอาจจะไม่เหมือนด้านล่างนะครับยังไงตั้งขอท่านฟิตซ้อมร่างกายแล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะมาซ้อมวิ่งด้วยก็ยิ่งดีนะครับถ้าไม่ไหวยังไงก็อย่าฝืนนะครับก็ฝากทางนักวิ่งด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านครับ
ขออนุญาตครับเสื้อเสื้อสีฟ้ากับไอ้สีเขียวกับสีส้มมันแตกต่างยังไงครับ แล้วเอ่อผู้ชนะ ได้รางวัลอะไรครับ
ครับขอบคุณครับเสื้อสีแสดกับสีเขียวนะครับเสื้อสีแขดสีแสดนะครับจะเป็นเสื้อที่วิ่งทั้งสองระยะก็คือทั้ง ห้าจุดห้า แล้วก็ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับส่วนสีเขียวนะครับจะเป็นเสื้อ วี ไอ พี นะครับ เสื้อ วี ไอ พี จะ
ราคาสมัคร
จะวิ่งระยะไหนก็ได้นะครับก็คือสำหรับส่วนราชการหรือทั่วไปนะครับก็คือค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทนะครับเสื้อ วี ไอ พี จะวิ่งระยะ ห้าจุดห้า ก็ได้ สิบเอ็ด กิโลเมตรก็ได้ส่วนสีแสดนะครับถ้า ห้าจุดห้า ก็ค่าสมัครอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้า สิบเอ็ด กิโลเมตรก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านจะได้เสื้อได้เหรียญทุกคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยนะครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคช่วยเรา
นะครับ ส่วนถ้วยรางวัลนะครับระยะ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับกับ สิบเอ็ด กิโลเมตรในแต่ละรุ่นนะครับเพราะว่า ห้าจุดห้า กิโลเมตรนี่เรามีทั้งหมด หก รุ่นนะครับ ลำดับที่หนึ่งถึงที่ห้าก็จะมีถ้วยรางวัลนะครับส่วน สิบเอ็ด กิโลเมตรเรามีทั้งหมด เจ็ดรุ่นนะครับ นะครับขออภัยครับ ห้าจุดห้า นี่เจ็ดรุ่น
เจ็ดรุ่น
นะครับสิบเอ็ด
กัน
กิโลเมตรนี่หกรุ่นนะครับส่วนรางวัลก็คือทุกรุ่นนะครับแบ่งเป็นชายหญิงนะครับลำดับที่หนึ่งถึงห้าเราจะมีถ้วยรางวัลเพราะนั้นถ้าท่านวิ่งเข้าหนึ่งถึงห้าในแต่ละรุ่น ก็จะได้ทั้งเหรียญทั้งถ้วยนะครับ ครับก็เรียนเบื้องต้นเท่านี้ครับ
ตั้งเป้าไว้ปีนี้กี่คนครับและปีที่แล้วกี่คนครับ
นะครับสำหรับปีนี้นะครับเราตั้งเป้าหมายก็คือ ไม่เกิน สองพัน คนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับท่านที่จะสมัครก็ยังยังเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย คนนะครับ ซึ่งเราจะรับสมัคร ไม่ไม่มีขายหน้างานนะครับไม่ไม่มีหน้างานจำหน่าย เสื้อในหน้างานก็ไม่มีนะครับเราก็จะกำหนดปิดรับสมัครเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ สั่งทำเสื้ออะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นแจ้งว่าถ้าท่านจะสมัครก็สมัครผ่านระบบออนไลน์ไปที่เพจ วิ่งเดินวิ่งเพื่อสุขภาพภูฝอยลมมินิมาราธอนครั้งที่เก้าก็สามารถ ผ่านออนไลน์ได้นะครับหรือสมัครโดยตรงที่ โรงเรียนหรือที่บูธนะครับที่เราจะออกบูธคือวันที่เก้ากับวันที่สิบแปด แล้วก็ท่านที่สมัครไว้ก่อนนะครับท่านสามารถไปรับเสื้อ นะครับทุกทุกระยะนะครับและ วี ไอ พี นะครับในวันที่สิบแปดที่เราจะออกบูธที่หนองประจักษ์ได้ครับ
เวลาเท่าไหร่ครับ
เวลาที่เราออกบูธก็คือตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาครับที่ที่บูธของเรานะครับ หรือหรือรับเสื้อครับขออนุญาตเพิ่มเติมรับเสื้อได้ในวันที่ยี่สิบหกครับที่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาถ้าท่านไม่ไม่สะดวกนะครับที่ห้องอำนวยการ นะครับก็จะรับเสื้อ ในในวันที่ยี่สิบหกได้อีกครั้งหนึ่งครับ
หมายความว่าผู้ที่สมัครออนไลน์ จะยังไม่ได้รับเสื้อที่ยังไม่ได้จ่ายเงิ จะจะจะรับจะจ่ายเงินตอนไหนแล้วก็รับเสื้อตอนไหนครับ
คือไม่ว่าจะสมัครออนไลน์ต้อง โอนเงินอยู่แล้วครับต้องโอนเงินนะครับจึงจะประสบผลสำเร็จนะครับเราจะมีเจ้าที่ในการตรวจเช็คในการโอนเงินว่าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องก็สำเร็จสำเร็จก็คือ ทุกอย่างเรียบร้อยเหลือแต่ท่านมารับเสื้อนะครับ การรับเสื้อก็คือรับได้ วันตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับที่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาหรือที่บูธที่เราออกที่หนองประจักษ์หรือไม่ก็ถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบหกรับได้นะครับที่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องเวลานะครับ ในวันเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันวิ่งนะครับ เราจะมีการทำการปิดถนนนะครับ หลังจากประมาณสักตีห้านะครับทางไงนักวิ่งยังไงให้มาถ้าจะมาให้มาก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากเราปล่อยตัวหกโมงเป็นต้นไปแล้ว เราจะปิด เส้นทาง นะครับจะปิดเส้นทางนะครับ อาจจะถึงประมาณสักไม่น่าจะเกินสองโมงเช้าน่าจะเสร็จนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะขึ้นและลงนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีไม่มีท่านใดถามเวลาในการวิ่งจะออกสตาร์ทตอนไหนนะครับ ก็ เวลาวิ่งเนี่ยก็จะประมาณ ศูนย์หกนะครับ ศูนย์หกนาฬิกาทีนี้เราก็ต้องดูสภาพทัศนวิสัยด้วย นะครับอาจจะ อาจจะมีการ เลื่อนไปตามสภาพอากาศนะครับถ้า ทัศนวิสัยไม่ดีเนี่ยก็การวิ่งก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างนี้นะครับเราก็จะดูนิดหนึ่งแต่กำหนด เวลาตรงไว้ก็คือ ศูนย์หกจุดศูนย์นาฬิกานะครับ จะเริ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะปล่อยระยะสิบเอ็ดกิโลก่อนนะครับปล่อยระยะไกลก่อนแล้วก็ จะทิ้งระยะเวลาไว้ช่วงหนึ่งที่ที่ประชุมหารือกันไว้นะครับก็ จะทิ้งระยะกันไว้สัก ประมาณ ไม่เกินสามสิบนาทีนะครับก็ไปนี้ก่อน นะครับดูดูสภาพอากาศสภาพที่จะไปได้ขนาดไหนนะครับก็ ก็จะพิจารณา แต่ไม่เกินสามสิบนาทีก็พูดกว้างๆไว้อย่างนี้นะครับคือจะปล่อยเหลื่อมกันนะครับ
ครับท่านสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านทวีชินรงค์นะครับท่านนายอำเภอหนองแสงหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน ทุกสำนักนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็สุดท้ายก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้เรากำลังรับสมัครอยู่นะครับท่านสามารถสมัครได้ไม่ว่าจะเป็นระบบผ่านระบบออนไลน์นะครับหรือการออกบูธแล้วก็สถานที่ที่โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาโดยตรงได้นะครับสำหรับการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับก็ขอจบการแถลงข่าวเพียงแค่นี้ครับกราบขอบพระคุณครับ